อื้อฉาวจัดในมหกรรมกีฬามหาวิทยาลัยโลก สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองเฉิงตูประเทศจีน เมื่อมีนักกีฬาทิพย์ที่แค่ต้องการอยากมาเที่ยวเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เชิญรับฟังได้เลยค่ะ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ถึงไม่ใช่นักกีฬาจริงแต่สปิริตนักกีฬาเต็มร้อยถึงไม่เก่งแต่ก็ทำสุดความสามรถแล้วแต่ถ้าจะโทษต้องโทษฝ่ายจัดการแข่งมากกว่าว่าให้เข้ามาแข่งขันได้ยังไงไม่ตรวจสอบเลยหรือ คอมเมนต์ถัดไปค่ะเขาได้งบมาแข่งฟรีเพราะเป็นญาตินายพลหลวงออกเงินให้พูดง่ายง่ายคือใช้เส้นสายเหมือนในไทยนั่นละเอาพี่เอาน้องมากินเงินหลวงจากภาษีประชาชนนั่นละ คอมเมนต์ถัดไปค่ะความเร็วไม่ธรรมดาห่างจากที่หนึ่งแค่สิบวิเองแถมยังวิ่งเข้าเส้นชัยซะด้วยถือว่าทำตามหน้าที่ได้ครบสมบูรณ์แบบนี่กรูอวยให้สุดๆแล้วนะ คอมเมนต์ถัดไปค่ะดูถูกไม่ให้เกียรติคู่แข่งที่เขามืออาชีพฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่ เอาอะไรมาแบบนี้ก็ได้หรานี่งานระดับประเทศไม่ใช่งานสวนะ คอมเมนต์ถัดไปค่ะทั้งหุ่นทั้งท่าวิ่งคือไม่ใช่มากๆอย่างน้อยจะมาเที่ยวก็ซ้อมมาสักหน่อยก็ได้วิ่งหนึ่งร้อยเมตรทิ้งห่างสิบวินี่บ้ามาก คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ถ้ายังจะโป๊ะอีกแข่งม้าเลยซื้อมาแพงๆเอาที่ฝึกมาดีๆให้มันวิ่งพาเข้าเส้นเองแค่ขี่หลังมันอย่าให้ตกม้าก็พอ คอมเมนต์ถัดไปค่ะเชื่อเหอะว่าพวกในสหพันธ์นั่นป่านนี้หัวเราะกันกิ๊กกักประมาณว่าเป็นไงล่ะอยากเที่ยวด้วยแข่งด้วยชิมิโดจัดให้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะนักกีฬาส้นตีนไรอ้วนอย่างกะหมูคืออย่างน้อยสื่อต้องเล่นข่าวนี้ก่อนปะเพิ่งมาสังเกตตอนได้ที่โหลกูละงง คอมเมนต์ถัดไปค่ะโซมาเลียเป็นประเทศยากจนอยู่ในทวีปแอฟริกาบางทีเขาอาจจะลี้ภัยหลังจากจบการแข่งขันก็ได้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะไปเที่ยวประเทศที่พ่อรวยซื้อทีมฟุตบอลแล้วให้ลูกตัวเองลงเล่นพอๆกันแหละครับห้าร้อยห้าสิบห้า คอมเมนต์ถัดไปค่ะเด็กเส้นคนนี้เป็นญาติของผู้ใหญ่ในองค์กรของเขาส่งมาวิ่งเพื่อได้เที่ยวฟรีตอนนี้กำลังโดนสอบอยู่ คอมเมนต์ถัดไปค่ะแถวนี้ก็มีครับไม่ได้ไปทำงานแค่เอาเมียน้อยไปดูงานด้วยไม่รู้สอบไปถึงไหนแล้วเงียบเลย คอมเมนต์ถัดไปค่ะแค่ชุดก็บ่งบอกแล้วว่าไม่ใช่นักกีฬาแถมรูปร่างก็อ้วนตุ้มตุ้ยไม่ใช่ลักษณะนักวิ่งสักนิด คอมเมนต์ถัดไปค่ะคือกีฬามหาวิทยาลัยเขาเน้นเรียนไม่ได้เน้นนักกีฬาและก็ไม่ใช่นักกีฬาแต่เป็นนักศึกษา คอมเมนต์ถัดไปค่ะทำไมต้องเอาคนกำลังปวดครี่มาแข่งมันจะมีกะจิตตะกะใจวิ่งไงล่ะคนมันนึกถึงแต่ส้วม คอมเมนต์ถัดไปค่ะทีแรกเข้าใจว่าเอานักท่องเที่ยวมาใส่เสื้อโซมาเลียเพราะหาคนที่จะมาลงแข่งไม่ได้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะจะต้องเหนื่อยวิ่งชนะเข้าที่หนึ่งทำไมรอกรรมการปรับคนอื่นแพ้เดียวเขาเอารางวัลมาให้เอง คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ปกติมันก็ต้องมีเวลาจากรอบคัดเลือกไม่ใช่เหรอไม่ใช่อยากส่งใครไปแข่งก็ได้นี้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบแค่วิ่งถึงเส้นชัยไม่เป็นลมก่อนก็ถือว่าชนะใจตัวเองแล้วคอมเมนต์ถัดไปค่ะเขาไม่เช็คชื่อนักกีฬาก่อนลงสนามหรืองานระดับชาติไม่น่าเข้ามาวุ่นวายได้นะ คอมเมนต์ถัดไปค่ะเขาจะมาแข่งทุ่มน้ำหนักแต่ซ้อมท่าทุ่มไม่ผ่านเลยเปลี่ยนเป็นลงวิ่งมันไม่ต้องใช้ท่าอะไร คอมเมนต์ถัดไปค่ะคนเอามาบอกน่าจะมีอะไรผิดพลาดครับเพราะปกติวิ่งตามผัวผัวยังวิ่งไม่ทันเลย คอมเมนต์ถัดไปค่ะแค่เห็นหุ่นก็รู้ว่าเธอไม่ใช่แนนเข้าร่วมไม่แนนเข้ารอบได้เที่ยวต่างประเทศ คอมเมนต์ถัดไปค่ะไม่ชินสภาพอากาศเรไม่ค่อยสบายแต่ใจยังสู้ต้องฝืนลงแข่งอะไรงี้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะไม่เหมือนประเทศพอวนี้ถ้ามีเส้นก็ไปเฉยๆเลยไม่ต้องเหนื่อยอะไรขนาดนี้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะเหมือนนายกแถวประเทศเพื่อนบ้านเลยทำงานไม่ค่อยเป็นหรอกแค่มากักที่คนอื่น คอมเมนต์ถัดไปค่ะทำไมผมนึกถึงประเทศประเทศหนึ่งที่มีเรื่องเส้นสายและคอร์รัปชันเช่นกันครับ คอมเมนต์ถัดไปค่ะดูหุ่นก็รู้ละไม่เคยเห็นนักวิ่งมีพุงหุ่นอวบอวบปกติจะลีนลีน คอมเมนต์ถัดไปค่ะดีกรีแชมป์หมู่บ้านไงก็เลยได้มาอาจจะโคเปคนละครึ่งกับสหพันธ์ คอมเมนต์ถัดไปค่ะเนียนมาเที่ยวแต่ไม่ใช้เงินตัวเองใช้เงินสนับสนุนการกีฬาเออเวนแท้ๆ คอมเมนต์ถัดไปค่ะกีฬาเพื่อสัมพันธไมตรีเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบชัยชนะคือได้เที่ยว คอมเมนต์ถัดไปค่ะความจริงมาแล้วถอนตัวบอกว่าปวดท้องเมนก็ได้จะได้เนียนๆหน่อย คอมเมนต์ถัดไปค่ะคงจะมีไม่กี่ครั้งนะครับที่คนวิ่งเข้าเส้นชัยคนสุดท้ายจะได้เป็นข่าว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นเรื่องต่อไปได้เลยค่ะ